เรื่องเล่านิทานสอนใจ โดยนิยายไทยโบราณ ตอน ชายโลภกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ พนาเป็นคนธรรมดา หาเช้ากินค่ำอาชีพของเขาคือตัดไม้ขาย วันหนึ่งเขาเดินเข้าป่าลึกกว่าเดิม แล้วก็เห็น ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งยืนตระหง่านอยู่กลางป่า ลำต้นใหญ่ขนาด3 คนโอบ เขาคิดในใจทันทีว่าถ้าฉันตัดต้นไม้นี้ขายนะ รวยเละ แต่ตอนนั้นเอง พระรูปหนึ่งเดินผ่านมา พระมองเขาแล้วพูดว่า โยม ต้นไม้นี่อย่าตัดเลย มันเป็นที่อยู่ของวิญญาณและสัตว์ป่า แต่รู้ไหมว่า พนาพูดว่าไง ผมต้องเลี้ยงครอบครัวครับหลวงพ่อ จะเป็นอะไรไป แค่ต้นไม้ พระเลยเตือนอีกครั้ง การทำร้ายเพราะความโลภจะย้อนกลับมาหาโยมเอง แต่พนาไม่สนใจ เขาหัวเราะในใจ คิดว่า ก็แค่พูดให้กลัว แล้วเขาก็ยกขวานขึ้น ฟันลงไปที่ต้นไม้ แรงที่สุด ทันทีที่ขวานฟันลงไป มันดีดกลับมาฟันที่ขาของเขา แรงมากจนเลือดไหลเต็มพื้น พนาล้มลงเจ็บจนร้องลั่นป่า เขาพยายามคลานออกมาเอง ไม่มีใครช่วย กว่าจะถึงบ้านเสียเลือดไปเยอะ ต้องนอนรักษาตัวหลายเดือน หมดเงินรักษาหมดตัว ครอบครัวเดือดร้อน ตอนนั้นแหละ เขานึกถึงคำพระ ทำร้ายเพราะความโลภกรรมย้อนกลับมาหาโยมเอง ใช่ มันเป็นจริง เพราะอะไร เพราะความโลภมันบังตา อย่าลืม ทุกการกระทำมีผลตอบแทนเสมอ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรมมันไม่หนีหายไปไหน มันรอเวลาแล้วก็ย้อนกลับมาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัว ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันเรื่องต่อไปนะคะ